ขุนไกร ไกรศิระภพบ๊อคซิ่งยิมครับ
ก็เดี๋ยวพามาดูการชั่งน้ำหนักครับเพราะ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
1 เดือนครับ
ว่า วันนี้คู่มวยจัดทั้งหมด
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ส.วังเสือครับ
สองช่วงนะ
อยู่ที่จังหวัด
ช่วงแรกเป็นช่อง
ฉะเชิงเทราครับ
อ๋ออยู่นู่นเลยเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
True4U นะครับ นะ ช่วงที่สองนี่เป็นของทางททบ5 2 ทุ่มครึ่งนะครับ
ก็มีพี่ๆเพชรตาเสือครับก้าวไกลครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
วันนี้เปิดหัวด้วยขุนไกรไกร
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
14 ปีครับ
ศิลาภพบ็อกซิ่งยิม 100 ปอนด์เจอกับหนึ่ง
เราสูงเท่าไหร่
161
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
อำนาจหนึ่งอุบล นะ
48ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
คู่แรกนะครับ ส่วนคู่ที่สองนี่เป็น
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับหนึ่งอุบล
ยอดชาญชัยนะฮะรถสวยจ่าเจตสายพลิ้ว
เคยเจอไหมหนึ่งอำนาจเป็นไฟต์
ไม่เคยครับ
นี่ก็ 122เจอกับปลาย
แรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
สิทธิ์สอนวิชัยคู่นี้
ศึกษามา
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
100 ปอนด์ทั้งคู่นะครับ
ก็จะมวยเข่าครับ
แล้วก็คู่รองนี่เป็นโล่เงินนะดาบ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ตามเกมเลยครับ
รันสารคามหรือว่าชมกวางอดีต
ก็ค่อยไปเรื่อยเนาะเปิดโควิดมานี่
ครับ
123 ปรับเปลี่ยนเป็น 124เจอ
ต่อยไปกี่ไฟต์แล้ว
สองไฟต์ครับ
กับยอดธง
สองไฟต์ไฟต์แรกนี่ต่อยที่
สจโต้งเป็น 125ขึ้นรายการเป็น 122
ที่บุรีรัมย์
เราไฟต์ที่สองอ่ะ
เป็น
ที่นี่ครับ
อ๋อนี่ไฟต์สอง
124 คู่เอกครับชูเจริญดาบ
ครับ
เป็นไงบ้างทั้งสองไฟต์
รันสารคาม เจอกับชั่วโมงทอง
ก็ชนะครับ
ชนะสองไฟต์เลยตอนนั้นต่อย weight เท่าไหร่
ไฟเตอร์มวยไทยนี่คือ 4 คู่แรกช่อง True4U นะครับ
100 ปอนด์ครับ
วันนี้ต่อย100
100 ปอนด์ครับ
ช่วงที่ 2นี่ศึกยอดมวยททบ5 2 ทุ่ม
อ๋อ weight เดิมมีปัญหาไหมน้ำหนัก
ไม่มีครับ
ครึ่งนะครับบรรยากาศ
ถ้าเข้าไปชั่งนี่มาเกินหรือมาขาด
2 ทุ่มครึ่งเก่งรบเจอกับ
น่าจะพอดีครับ
สบายสบายเนาะร่างกายตอนนี้เราเป็นไง
ฉลามทอง 100 ปอนด์แล้วก็
100% ครับ
100% เนาะไม่มีอาการบาดเจ็บ
สิริมงคลเล็ก เจอกับ
ไม่มีครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
รถพ่วงนะแล้วก็คู่รองนี่เป็นเพชรโทไฟเตอร์มวยไทย
61ครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
122เจอกับชนะ
ฉะเชิงเทราครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ศึกต่อสุรัตน์
ก
เพชร็โทชนะศึก
ฝากแฟนคลับชาวฉะเชิงเทราครับช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
จริงๆต้องอยู่ช่วงแรกแต่ว่าเอาไปไว้ช่วงที่สองครับแล้วก็คู่เอกสิงห์เพชร
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
เดชสิงห์ใต้
วันนี้คู่แรกช่องทู
110
ครับ
ทีเด็ดไหม
เจอกับแพงเทวดา
ทีเด็ด
ทีเด็ดเลยนะ
ต่อสุรัตน์
ครับ
โอเค ขอบใจมากครับครับผม
ขายทุกคู่ที่